TOYOTA VIOS รถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในไทย และต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันมากๆ และยังคงสมรรถนะในการขับขี่สนุกมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกับเนเน่สายรีวิวอีกแล้วนะคะ และวันนี้เนเน่จะพามาชมในส่วนของรถที่ได้รับความนิยมก็คือรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า เจ คันนี้นะคะ และต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่เราตกแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน และก็ล้อแม็กนั่นเองนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดไหน ตัวนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ และเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่และสามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วย และต้องขอบอกก่อนว่าไม่มีอุปสรรคในการขับขี่แน่นอน เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ได้รับมาตรฐานระดับสากลโลก เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องรถ TOYOTA VIOS คันนี้กันนะคะ อ่ะเปิดออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ย ตรงฝาครอบเครื่องก็จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ เป็นรุ่นของ วี วี ที ไอ สามารถรองรับน้ำมัน แปดห้า อี แปดห้า ได้เลยนะคะ แล้วก็สภาพรถของเราเนี่ยเดิมๆทุกตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตตรงคานกระโปรงด้านในนะคะ น็อตเดิมๆเม็ดอาร์ตเม็ดแต้มสีนะคะ คุณลูกค้าสังเกตไหมคะว่ามันมีเม็ดอาร์ตทุกจุดเลยอันนี้นะคะแสดงว่าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ อะไหล่แท้จากโรงงานแน่นอน มอกนะคะ มีติดแผ่นเพจตัวเลขเดิมนะคะ ของเรานะคะต้องขอบอกก่อนเลยว่าก่อนลูกค้ารับรถเราเช็ครถให้ สามสิบ รายการ เพราะฉะนั้นนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าไม่มีคราบสนิมแน่นอน รถของเรานะคะซื้อไปหายห่วงนะคะ คุณลูกค้า ด้านหน้าอย่างที่เราบอกนะคะว่าตกแต่งอุปกรณ์เสริมมาให้เยอะมากนะคะ สเกิร์ตตัวนี้จะเป็นแบบแนวสปอร์ตนิดนึงนะคะ แล้วถัดมาเรื่อยๆ ในส่วนของตัวด้านข้างเราก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาเคาะฟังเสียงได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าล้อแม็กเดิมๆตัวนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะ แต่ของเราตกแต่งพิเศษเพื่อให้ลูกค้าได้แบบเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความเท่ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ ตัวนี้เราติดตั้งล้อแม็กพิเศษให้ด้วยกันสี่ล้อ ยางใหม่แม็กใหม่รับไปเลยนะคะ คุณลูกค้า ส่วนด้านข้างนะคะ ขึ้นมาอีกนิดจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะ ตัวนี้จะเป็นตัว J จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะสังเกตง่ายๆเลย แล้วด้านข้างนี่ โอ้โห สเกิร์ตทอดยาว สีขาว สีดำ สีแดงนะคะ ตัดกันแบบลงตัวเลยค่ะ ต้องขอย้ำเลยนะคะว่ารถของเราเป็นรถเกรด A ไม่มีชนข้างมาชนหน้าหรือว่าชนท้ายมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสังเกตจากน็อตให้ดีนะคะ นี่เลยน็อตของเรานะคะยังเป็นสีเดิมสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะคะ สังเกตง่ายๆ วิธีการซื้อรถมือสองถ้าไม่อยากโดนย้อมแมวนะคะ ต้องดูด้วยวิธีเบื้องต้นอย่างที่น้องเนบอกเลยนะคะ แกะลูกยางแกะออกมาได้หมดเลยนะคะ นี่แกะออกมาได้หมดเลย เพราะว่ามันจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ารถเดิมๆจากโรงงานมันจะมีเม็ดอาร์ตแต้มสีอยู่นะคะ เม็ดอาร์ตนี่เรียงกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย แกะให้เห็นแบบชัดๆกันเลยนะคะ นี่ด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ มีมาหมดเลย ก็แสดงว่าคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงาน และสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าคันนี้เติมน้ำมันแบบไหนเชื้อเพลิงแบบไหนนะคะ ตรงฝาถังนะคะ ก็จะมีบอกเลยว่าจะรองรับ อี แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า อี ยี่สิบ ได้หมดเลยค่ะอ่ะ มาชมในส่วนของด้านหลังรถคันนี้กันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยที่สะดุดตาคือสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ตัวนี้ทำมาให้แบบรับรูปกับตรงท้ายรถได้เลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตหลังก็เหมือนกันนะคะ ตกแต่งมาสวย โตโยต้ามีแบบเด่นชัดเลย เปิดง่ายมากเลยอ่ะเปิดเข้าไปนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ กว้างมากลึกมากเลย คุณดูมือนะคะ ลึกมากๆ สามารถเก็บกระเป๋าผู้โดยสารแบบลูกใบใหญ่ๆได้ถึง สองสาม ลูกเลยนะคะ เปิดมาให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไม้กระดานนะ และก็ล้อสแปร์พวกยางอะไหล่ต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์แม่ลงแม่แรง น็อตต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในอุปกรณ์ถุงมือตัวนี้เลยนะคะ นี่ยางยังใหม่ยางยังไม่ได้ใช้เลย แล้วนี่คุณดูนี่ของเราไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะ ดูจากซิลิโคน ถ้าเกิดว่าเป็นซิลิโคนแบบนี้มักจะมาจากโรงงาน มักจะมาจากโตโยต้าของเขาโดยตรงเลยค่ะ สำหรับ Toyota Vios ตัวนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ตัวภายในตัวนี้ตกแต่งด้วยคอนโซลหน้าสีดำแล้วก็เบาะสีดำนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำได้ เบาะคนขับนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยให้เรามาครบนะคะ ระบบความปลอดภัยของ Toyota Vios คันนี้ให้มาครบแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ หรือว่าคานนิรภัยของเขาตัวนี้ทำมาแบบปลอดภัยให้เราจริงๆนะคะ เพราะว่า Vios ตัวนี้เนี่ยยกระดับของสากลได้เลยนะ และก็ในไทยของเราก็ยังเป็นที่ยอดนิยม เพราะว่าหนึ่งคือราคาของเขาไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วรูปลักษณ์ภายนอกมันดูสปอร์ตและดูดีนะคะอ่ะมาในส่วนของหน้าจอ เอ็ม พี สาม เครื่องเล่นต่างๆนะคะ สามารถรองรับ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า ยู เอส บี ได้ สมมุตินะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเลยอะ สมมุติว่า เราชอบเพลงนี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากหาช่องอื่นแล้วเราชอบคลื่นนี้นะ เราก็กด start ไว้เลย กดค้างไว้เลย ปึ๊บ นี่ช่องนี้ก็จะมาอยู่ตรงเลขหนึ่งของเรา และก็ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ช่องนี้อีกนะคะ ให้กดไปเลย สอง นี่มันก็จะสตาร์ทไว้เลยนะคะ อยากฟังคลื่นไหนให้กดไป หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ ช่องแอร์ตัวนี้นะคะ แอร์เย็นมากๆเลย มีด้วยกันสี่ช่องนะคะ ตรงคู่หน้าแล้วก็ด้านข้าง คนนั่งข้างแล้วก็คนขับนั่นเองนะคะ ลงมาในส่วนของแอร์นะคะ ตัวแอร์ตัวนี้เป็นแบบระบบ manual ก็คือปรับมือนั่นเองนะคะ มีสามปุ่มด้วยกัน มีสามปุ่มนะ และตัวนี้นะคะ ลูกค้าบางทีอาจจะสงสัยว่าใส่มาให้ทำไม บางทีอ่ะเราชาร์จแบตกันเราไปแบบแก๊งเพื่อนใช่ไหม บางคนก็อยากฟังเพลงด้วย เอ ยู เอ็กซ์ อ่าหรือว่า ยู เอส บี ถ้าเกิดว่า ยู เอส บี เนี่ยสามารถเชื่อมต่อฟังเพลงจากโทรศัพท์เราได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวแปลงตัวนี้นะชาร์จแบตได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถฟังเพลงได้ ลงมาที่เกียร์กันเลยดีกว่านะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ระบบออโต้ ก็คือขับง่ายๆมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของ โตโยต้า มันจะเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ยังสามารถปรับโหมดเป็นขับเกียร์ธรรมดาแบบเกียร์ manual แบบโอ้โห up speed เหมือนเราจะขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ก็สามารถปรับมาตรงนี้ เดี๋ยวน้องเนจะให้ดูนะคะว่าในส่วนของเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ปรับโหมดยังไง เข้ามานั่งในส่วนของตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวด้านหลังตัวนี้ก็สามารถยืดขาได้ตามสบายเลยนะ มันไม่ได้อึดอัดตรง headroom ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรง ด้านข้างก็จะมีในส่วนของที่ราวจับมือ เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้า แล้วที่สำคัญนะคะ มันนิ่มด้วยนะ มันมีหมอนรองคอให้กันสามลูกนะคะ นั่งแล้วมันไม่อึดอัดประมาณสามถึงสี่คนน่ะ รองรับผู้โดยสารด้านหลังได้สบายเลย แล้วตัวนี้ก็ยังใส่ออปชันในเรื่องของที่วางแก้วน้ำเข้ามาให้อีกด้วยค่ะ มาทดสอบการขับขี่กันบ้างนะคะ ปรับกระจกให้เข้ากับ สายตาของเรานะคะ เรียกได้ว่าซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ เอาให้เป๊ะเลยนะคะ เวลาขับรถเนี่ยเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน คาด belt คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ช่วงล่างต้องขอบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยช่วงล่างเขาแบบดีมากๆอ่ะ มันนิ่มมากๆ แล้วอัตราการกินน้ำมันเนี่ยน้อยมากๆนะคะ เติมสามร้อยขับชิวๆหล่อๆยังได้เลยนี่การเหยียบนะคะ อืมขึ้นมาก อันนี้ขับในโหมดของเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวน้องเนให้ดูว่าการปรับมาในโหมดของเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันปรับกันง่ายแบบไหนนะคะ มาเลย อ่ะ ตัวนี้นะคะเราอยู่ในโหมดเกียร์ออโต้ดูให้ดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนโหมดใช้โหมดแบบเกียร์ manual นะคะ แค่ปรับมาปุ๊บ นี่ ตัวนี้นะคะจะอยู่ในตัว M ก็คือ manual manual นะคะ แล้วก็ลบปุ๊บ เออ นี่ ขึ้นได้เลยอะ่ะ เท่ากับเหมือนกับเราขับเกียร์สองอะไรแบบประมาณนั้นอะ อ่ะชะลอนิดนึงเกียร์สามปุ๊บ เปลี่ยนเกียร์ในขณะที่เราเหยียบคันคันเร่งได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าโอเคมาก เครื่องยนต์ปี สิบหก ตัวนี้ โอ้โห ใส่เกียร์ลูกเล่นมาให้เยอะมากๆเลยอะ ขับไปรับรองว่าเพิ่มความสนุกให้กับการขับขี่แน่นอนนะ อันนี้กันการหลับในได้เลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วย ถ้าเกิดว่าอยากใช้ในโหมดของเกียร์ออโต้ก็แค่ดันไปตัว D เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์มันจะบอกอยู่แล้วว่า D กับ M M manual D นี่คือเราขับออโต้แบบธรรมดาเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ น้องเนพาทัวร์ดูรถคันนี้กันรอบคันแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ เอาล่ะ ขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุด ห้า เจ คันนี้นะคะ เปิดราคามาแบบจิบจิบมากๆเลยนะคะ แค่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ปี สองพันสิบหก สามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโพลารอยด์นะคะ สามารถบันทึกภาพความทรงจำดีๆนะคะ ให้กับอนาคตหรือว่าอดีตของเรานั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณยังมีสิทธิ์ได้รับคูปองมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือจะเลือกถ่ายน้ำมันฟรี หนึ่ง ปีไปเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้น้องเนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ